สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันวิธีปลูกอันมันฝรั่งเด้อจ้ะปลูกใส่กระถางไว้จั่งซี้เพราะว่าดินอยู่นอร์เวย์มันมีแต่หินก็เลยต้องซื้อดินมาปลูกแล้วก็ใส่กระถางแบบจั่งซี้จ้ะ แต่เวลาลงมันฝรั่งเด้อเบิ่งสิพาเบิ่งแล้วก็ขุดหลุมลงน้อยหนึ่งให้มันลึกน้อยหนึ่งใส่ดินด้วนๆเด้อจ้ะถ้าดินบ่ด้วนบ่ได้เด้เพราะว่ามันสิมันสิบ่ออกหัวหลายฝังลงประมาณเท่านี้เฮ็ดดินไว้จั่งซี้เบิดซุหลุม อันกระแบะนี่ปลูกประมาณหกหลุมจ้ะเพราะว่าปลูกหลายกว่านี้บ่ได้เด้เพราะมันสิแน่นกันโพดก็วางหัวมันลงให้มันออกหน่อจั่งซี้ก่อนนะจ๊ะมันฝรั่งให้มันออกมันต้องออกหน่อจั่งซี้ก่อนถ้าซั้นมันสิเน่าพอมันออกหน่อมันก็สิคล้ายคล้ายๆมันมันคือมันบ้านเรามันคันมันออกหน่อแล้วมันก็สิปลูกลงดินได้จั่งซี้นะค่ะเอามาเบิ่งก็สิปลูกก็สิเก็บอีกเทื่อหนึ่งก็สิประมาณก่อนเข้าก่อนเข้าหน้าหนาวก็สิประมาณปักประมาณห้าหกเดือนจ้ะห้าหกเดือนเราก็สิเก็บได้ห้าหกเดือนเราก็สิขุดมาเบิ่งว่ามันมันสิหลายปานใดมันสิเป็นหัวหลายบ่นะจ้ะเพราะว่านี่ดินมันเป็นดินด้วนเพราะว่าเราผสมหยังไว้แล้วผสมปุ๋ยขี้งัวขี้หยังแล้วบัดเฮ็ดแล้วปลูกแล้วเราก็ถมว่าจ้ะมันสิมีหกหัวเนาะจั่งซี้มันก็ถมมันบาดก็ถมมันมันก็สิแตกยอดแตกหยังอย่าถมอย่าให้ดินมันแน่นจ้ะถ้าดินมันแน่นนี่มันสิบ่ขึ้นหัวมันสิบ่หัวมันสิบ่งามมันสิบ่หัวใหญ่ก็ถมอีกประมาณบ่เกินอาทิตย์มันก็สิงอกออกเป็นใบมันก็สิงอกออกเป็นต้นเป็นใบจั่งซี้จ้ะฝั่งนี้ปลูกสองกระถางเรียงไว้เสียอันซุมนั้นเป็นสตรอเบอรี่น้อยจะลงสตรอเบอรี่เรียบร้อยเบิดแล้วพู้นน่ะหลายมันกำลังอันนี้เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นหน้าฤดูใหม่ใหม่พริกอยู่มันบ่ทันได้เข้าฤดูร้อนแต่ว่าอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมันก็ปลูกได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยมันก็สิแตกงามอันนี้สตรอเบอรี่หน่วยใหญ่หน่วยมันหวานจ้ะถามมาเบิ่งตอนมันใหญ่เด้อสิถ่ายเบิ่งอีกอันนี้มันฝรั่งนี่ล่ะกระถางก็ประมาณเท่านี้สองชั้นเนาะร่วมกันก็ปลูกจั่งซี้ล่ะจ้ะแล้วตอนมันใหญ่ตอนเก็บหัวสิก็ถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อว่ามันเป็นจั่งใดจ้าแค่นี้ล่ะมื้อนี้สวัสดีจ้า